สวัสดีครับ พวงวินเดอร์ ก็สบายดีครับ ตรงนี้ขนาด4ฟุตเนาะ ที่ลูกค้าได้สั่งประกอบไว้นะครับ กะ แล้วละครับ เนี่ยรูปร่างโครงสร้างจะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็ให้เบิ่งถึงรูปแบบต่างๆ นี่คือเป็นเหล็กใหม่ของใหม่ครับ นะครับ ส่วนหัวนี่ถ้ามันเป็นลูกหมากนี่มันมีความหนาครับมันไป ใส่ตัวรถไถเดินตามบ่ได้นะครับ มันต้องเป็นแบบนี้ครับข้อของมันครับ มันสิคัดลงตัวพอดีนะครับ เพราะว่าแกนเพลาตัวนี้มัน2นิ้วครับที่เฮ็ดให้เนี่ยครับ มันจะมีความแข็งแรงครับแข็งแรงกว่าไอ้ตัวที่ส่งมาให้เบิ่งนะครับ อันนี้เครื่องที่ร้านจะลองนี่เป็นเครื่อง ET นะครับ11แห้งนะครับ มันก็ลองได้ทำงานได้แหละครับ แต่ว่าความ ปะทะงานสู่งานจริงๆ มันต้องอย่างน้อยก็จัก15 18พุ่นแหละครับ นะครับ เดี๋ยวจะ เทสให้เบิ่งนะครับ นะครับ เราต้องวัดทางในครับ ความกว้างของห้องนวดนะครับ เนี่ยครับ4ฟุตนะครับ เนี่ยครับ4ฟุตเป๊ะนะครับ เห็นบ่ครับ เนี่ยครับ ก็เป็นเหล็กใหม่อะไรทำไมใหม่เบิดครับ ถ้าลูกค้าถามมากก็โอเคครับเนี่ยครับท่อขึ้นนะครับ8นิ้ว เห็นไหมครับ นะครับท่อขึ้น8นิ้ว บ่ต้องกลัวอั้นครับเพราะว่ามันเป็นระบบซ้อนครับ หมายถึงว่ามันตีขึ้นไปมันก็ไปปัดเข่าปัดเข่าเลยครับบ่มีการไปกองอยู่ครับ ของระบบของพวกวินเทสนี่ บ่ต้องย่านเรื่อง เขารีบจะไปอั้นข้อครับบ่ต้องห่วงครับ เพราะว่าระบบมันเฮ็ดรูปแบบที่ว่า เฮาแก้ไขลูกค้าให้กับยี่ห้ออื่นมาแล้วครับ เพราะว่าตัวนั้นมันเลยเป็นสเปคของพวกวินที่เพื่อที่จะเอา รูปแบบการแก้ปัญหาแล้วนี่เอามา ประกอบใหม่นะครับ เพื่อลดปัญหาต่างๆเหล่านั้นครับ ก็ให้เบิ่งถึงด้านหลังนะครับเบิ่งให้เบิ่งรอบตัว อันนี้จะมีแสงจัดจังหน่อยด้วยครับ ก็อันนี้ท่อเข้าออกนะครับ มีขาตั้งให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะมีเงาความมุมมืดเห็นบ่ครับ นะครับขอบสะพานด้านหลังมีกาดให้เรียบร้อยครับ พอเดี๋ยวจะได้ทำสีทำอะไรทำไมนะครับปองขึ้น อะไรตรงนี้ครับ ผมก็จะถ่ายโครงสร้างให้เบิ่งคร่าวๆสัก ระยะหนึ่งครับเพราะเดี๋ยวจะเฮ็ดสี รองพื้นแล้วก็เฮ็ดสีจริงนะครับ ส่วนเสือเพลานี่เพลานี่จะเป็นดุมรถยนต์นะครับ ดุมรถยนต์คือหนึ่งคือความคงทนแล้วก็อะไรจะหาง่าย นะครับ แต่ก็เรื่องอายุการใช้งานนี่บ่ต้องห่วงครับมันทนแน่นอนอยู่แล้วครับ รูปแบบมันจะเป็นล้อรถยนต์6ลูนะครับ อย่างเปอร์เซ็นต์คุณภาพดีนะครับ แล้วก็พวกเพลา วางเพลานี่เป็นแป๊บน้ำนะครับ ไม่ต้องห่วงครับว่าแข็งแรงแน่นอนนะครับ พวกข้อลากตรงนี้จะถอดได้ครับ เห็นไหมครับ แต่เฮาใส่แล้วภารกิจ ลงไฮ่ลงนานะครับเฮาก็เก็บ เข้าโรงเก็บนะครับเฮาก็ถอดข้อออก นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้เบิ่งเรื่องระยะข้อนะครับ จากตัวนี้ไปนะครับ ผมจะขอคร่าวๆระยะข้อถึงหมองข้างหน้านี่2 เมตร 60นะครับเนี่ยครับ ไล่ใกล้เคียงกันนะครับเนี่ยประมาณ2 เมตร 60นี่นะครับ เกาะไปข้างหลัง นะครับความยาวของโตมัน นะครับเฮาวัดจากหมองสุด หมายถึงจุดที่เฮาเก็บนะครับ เก็บสินค้า เฮาสิมีระยะเก็บจากที่ถอด อุปกรณ์ให้แล้ว นะครับ ถึงตรงระยะนี้ครับ ตรงเล่นใส่โตนะครับ2 เมตรนะครับ2 เมตร 25นะครับ เนี่ยครับ2 เมตร 25นะครับ เพราะว่ามันจะตัดทอดหมองนี้ได้ครับถ้าถอดออกแล้วนะครับอันนั้นก็2 เมตร มันเกือบ5 เมตรกว่าแล้วครับ มันอยู่ประมาณ5 เมตรนะครับ แต่วัดยาวๆแต่ละเมตรมันดึงบ่พอ นั่นแหละครับ ก็ อธิบายถึง รูปร่างและโครงสร้างเอาให้เบิ่งเห็นว่ามันเป็นของใหม่จริงๆนะครับ พวกลูกปุงลูกปืนอะไรทำไมนี่ของใหม่เบิดครับแต่พวกสายพาน นะครับเดี๋ยวเฮ็ดสีแล้วผมที่ รีวิวให้เบิ่งอีกรอบหนึงเด้อ โอเคเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ